ข้าวหายใจ
ฝากหัวใจไว้อยู่แถวนี้บ่ได้บ่วะ
เฮ้ย
ฮะ
ไปบ่ไปนี่ปอด
เหรอ ผู้
มาทั้งทีเว้ย
หัวใจกูคือเต้น
ไปซ่อมบ่ โอ้ย
อีนี่มึงมาค้ำบังหัวใจกูดู
ซ่อมก่อนนะคะ
มึงมาค้ำบังหัวใจกูดู
ซ่อมก่อนอยู่เฮ้ย
ยาดมเอาอยู่บ่วะ
ยาดมอุ้ยพี่น้องเอ้ย ไปบ่คะมันสิเอา
ไปมา
เอาชีวิตไปเสี่ยงวะเฮาคือย่านแท้
เอาไหม
เอาล่ะกระเป๋าเฮาบ่ได้ถือไปติ เหรอ โอ้ย ขอพอไปด้วยเด้อ เพิ่นจะมาสอบกัน
ก่อนอื่นก่อนที่เราสิลงโหนสลิงเนาะเขาสิมาเรียนรู้วิธีใส่อุปกรณ์เบื้องต้นกันก่อนเนาะ อย่างเช่นตัวนี้เนาะเป็นสาย safety หรือว่าคาราบิเนอร์ โดยทุกคนสิมีอยู่คนละสองตัวลองแกะออกมาใส่เบิ่ง ทุกคนเลยเนาะลองแกะออกมาใส่เบิ่ง ให้วิธีใส่
อุ้ย บ่ได้ดอกสิเป็นลม เว้าแล้วกันบ่ได้บ่ได้นี่ก็เต้นตุ๊บๆอยู่พอดี
เอาออกสองเตะไม่บอก
ปาดพวกนางคือสิกล้าแท้ ตกลงบ่าวออยก็บ่ได้ไป
อุ้ย
เนาะมึงเนี่ย
ไปกับมัน
นี่หัวใจ
เมื่อยขับรถ
หัวใจเต้นตุบๆอยู่เดี๋ยวนี้
ชิวๆอยู่
ข่อยเนี่ยสั่นละข่อยเนี่ยสั่นไปก่อนละเดี๋ยวนี้
กินกาแฟหลายอีก
พี่น้องทุกคนเลยคือเก่งแต่ว่าเจ้ศรีบัดมาคนนี้คือบ่กล้าคือบ่กล้า
คนพอดีแล้วมันขู่แล้ว
เนาะ อ่ะถ้าเบิ่งพวกนางโหนไปกันแล้วกันเจ้ศรีตัดสินใจอีกชั่วโมงหนึ่ง
ตัดสินใจชั่วโมงหนึ่งเลยวะเขาไปกลับมาเลยนะ
เหรอ
เขาตัดสินใจ
สลอยไปทางไหนล่ะ คันมึงไปเอามือจับนะมึงกระทีมตีนไก่มึงเลย
เอาเดี๋ยวเขาไปที่เราจะคนเขาต้องไปกับไก่บ่
ยังเราว่าก็พี่นะขึ้นห้างแล้ว
เอามันก็เป็นตายะแต่ว่าคันนี้
ก่อนหมู่นะคะ
ว่าเราว่าชี้น้ำกันก็ได้คันไปคนเดียวเขายกเลิกเถอะ
โอเคเนาะ
อ่ะมาดูเบิ่งอำมาลาเรียนรู้
อ๋ออันนี้ตัวคนนี้ของไฟของมันเนาะ
ฮีดในซิปนั่น
จับเบาๆไว้เด้อมือหนึ่งจับนี่มือหนึ่งจับข้างหน้าไว้เบาๆเวลาสิ
จับมองนี่เนาะ
โดยเวลาสิเบรกอย่ามาดึงลง
โอเค
แย่มือซ้ายย้อนขาก่อน
5 4 3 2
ย้อนขา
ภาคใต้
ปลาเนี่ยไม่ค่อยใหญ่นี่
อันนี้แค่ซ้อมนะจะตลกขนาดนี้ เป็นตาพานอยู่บ่หญิง
โอ้ยฉันเคยไปเล่นนั่นอยู่สวนสนุกอยู่กรุงเทพเฮ้ย นนทโดนี่
โอ้ยเป้ามึงแตกแล้วหันนั่น
เอาขาส่งเขามันสิ
มาเบิ่งน้องวัน เดี๋ยวสิเขาสิบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยญาติ ใจเต้นแฮงแล้วนะหัวใจวายกลางอากาศบ่ไหวนะคะ
สุดมันตัดขานั่งก่อนย้อนขาลง
ปาดดากจ้ำมานั่นเลยพุ่น <laughs> แขนเจ้าพันแขนเจ้าสั่นเกินไป
เอามือหนึ่งจับนี่เบาๆไว้เบาๆเวลาสิ
<laughs> อันเข่งซ้ายขึ้นในแล้วก็หนีบ่ได้บ่แขนแล้วสั่น
ยับมาดึงลง แม่มึง
<laughs> หาตัวเสื้อใช้มันสั่นบ่ได้แล้วบ่นะ แขนเราบ่ถึงเฮ้ยเนาะแต่ก็ <laughs> โอ้ยเมื่อยดิ เมื่อย เบิ่งบาซุกเป็นตัวอย่าง
ซ้ายจับนี่เบาๆไว้ โอเคแน่มึงไกลยกขาขึ้นข้างหน้า โอเค
ผ่าน <laughs> ผ่านละ
ลมสิพัดปิวนะคะน้ำหนัก43นะคะ
ปาด น้องวันตลกกว่าหมู่ <laughs> บ่ผ่านแค่ซ้อมเก่ายังบ่ผ่านแล้วแขนบ่ถึง ไปต่อแขนให้เพิ่นซะกัน
ย้อนขา ย้อนขาเลย
ขาสี่ขึ้น งะงะงะ เฮ็ดขางะงะเฮ้ย
ยกขาขึ้นข้างหน้า
ปาดมึงเอาสองมือเบรกเลย ย่านได้สู โอ้ย มาเบิ่งพี่บอยได้บ่เนี่ย
อันปวดอันนี้บ่ เอาเวลาเขาเบรกเขาชวนมากพี่บอก
แม่รูดมาข้างหลังเลย
เขาบ่ต้องจับตัวนี้มันบ่
แม่เวลาสิ
เอาสิของมันเองบ่
จับนี่ก่อนนั่นแหละ มือหนึ่งจับนี่ นั่งลง ย้อนขา
เอาคือบ่มีหยังเด้อ
นั่งลงเลย
เอา
ย้อนขา อันนี้จับเบาๆไว้เด้อเวลาสิเบรกมาดึงลง
เบรก โอ้ยย่านเด้ เสียวเสียว
มาสู่คนเคยขึ้นแล้ว
เออ
อันนี้ก็ย่านอยู่แต่ว่าก็อยากลอง
น่ะเขาเจ้าโอเคเดี๋ยวได้ละ
โอเค อันวันผู้เดียวนี่ติ
น้องวันบ่ผ่านเด้อค่ะ พี่น้องเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งภาพบรรยากาศส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวตั้งท่าเบิ่งตอนเพิ่นอันนะเดี๋ยวเอาเบิ่งบ่าวเอื้อซะก่อนแล้วกัน วัน ต่อแขนเจ้านะต้องต่อแขน แขนจะสั่นเกิน เออ
สตินะโว้ยไปผมไม่รับป่านะ ไปรับป่า
อ้าว ไป ยกขา
ต่อมุมกล่องเลยนะไปอีก โดยเวลาสิเบรกบ่ต้องจังซี่มีแต่ว่าเลื่อนมาเลย ลูบมาลองเลย ลูบมาลูบมาอีก กดลง โอเคได้มึงไป ยกขาขึ้น ข้างหน้า ยกขาไปข้างหน้า
เบรกก็บ่เบรก พี่น้องนะเอาไปเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อน อันนี้คือสอบ สอบมาอีกแล้ว รอบเบิ่งน้องวันรอบสอง อันตัวซ้ายสั่นๆกว่านี้ก็บ่มีให้น้องข่อยเนาะ <laughs> อีต้นเด้ น้องวันสู้ๆ เห็นอะไรวะ อ่ะ
จับดิ
เดี๋ยวมันจับไม่ใช่เลย
มือเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ใช้บอด
จับนี่ก่อน
จับนี่ก่อน บัดยามเบรกจะขยับมือมาทางนี้
มึงอย่าเฝ้ายันมันไปได้ล่ะ
เวลาจะสิเบรกก็คอยยับมือมา
เออ
กดลง
ตานะเบิ่งทั้งหุ่นไหน
ไปแล้วนะมันไปแล้ว
เบรก โอเค
เออ สวัสดี สวัสดีพี่น้องอีกรอบตอนนี้ ก็ยังอยู่ที่ตาดฟานคือเก่า ตอนนี้พวกเพิ่นกำลังสิมาโหนสลิงครับบัดนี้ เดี๋ยวเจ้ศรีตัดสินใจแล้วบ่ไป อยู่บ่าวออยก็บ่ไป แล้วก็สาวลอยก็บ่ได้ไป โอ้ย เมื่อยนำน้องวันเลย <laughs> ป๊าด จะมีน้องวัน พี่บอย บ่าวสุข บ่าวเอื้อ เจ้พอลล่า เจ้อัมรา กี่คนวะ สอง สี่ หกคน แล้วก็มีอีกสองคน สิเป็นนักท่องเที่ยว วัน วัน สู้ๆ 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 เฮ้ย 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 ไม่ใช่นะเว้ย ดูเด้อวะ ได้ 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 อันพ่อเว้าแต่ว่าอันเขามาชวนสิไปกัน ใจเต้นตุ๊บๆ ต่อมๆ แล้ว โอ้ ไปแล้ว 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 ว้าย อยากฮ้องนำเด้ ป๊าดโถ ปี๊บ บ่เห็นแล้วค่ะ กินปิมเลย ป้าน้องวันได้บ่ดิ น้องวันได้บ่ดิ น้องไว้เพิ่นไปกับอัน ได้
บ่ต้องย้าน
ไปแล้ว อิ้ว น้องวันไปแล้ว ปี๊บ โอ้ ตายแล้ว โอ้ย สั่น สั่น ไปมาดิ พี่บอย พี่บอยมาดิ พี่บอย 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 ไอ้คำบอล ไอ้คำบอล
มือต้องจับไปตลอดแม่นบ่
ไปพี่บอยไป โอ้โห โอ้ย พูดเดี๋ยวแล้วเห็น มาลา บ่าวสุกต่อบัด อำมาลาสุดท้ายบ่ อำมาลานะ
สุดท้ายอำมาลา อำมาลาไปคัดก่อน
สูไปเอาน้ำตกมาฝากกูเด้อ <laughs> อำมาลา เอาน้ำตกไปฝากกูเด้อ เอาบ่าวสุกไปบัดนี้ <laughs> พาจวดตะมู
โอเค
โอ้ย โอ้ย ผมเห็นผมตัวล้อลาบอยู่ทางผม บ่าวเอื้อ บัดบ่าวเอื้อ สองสาวนี่ เพิ่นใส่ชุดฟินาเล่บ่คะ ไปทีหลังหมู่นี่ ไป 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 บ่าวเอื้อไปแล้ว <laughs>
ระวังเงิน ไอ้โซมระวังแบบล้มมันแนวนี้นะ มันใส่ เบาแห้ง
ไปไปดิ ไป
ทำใจได้แล้วฮะ
เอามาละ บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ไป นี่ก็เป็นเมื่อยมาอยู่ เอาไปพร้อมกันบ่สองนี่ เอออำมาลากับเทพราชไปพร้อมกันพี่น้อง
ตีนไก่ขาดซะเนาะ
เอ้ยมึงเอาดีๆได้มึงอย่าให้ตีนไก่ขาดนะ ไปแล
ไป้แล้วพี่น้อง
ว
บนลูกย้อนซะเนาะ
หมูไปนะเสียวมันไปฮ่าฮ่าว่ะ
ไปนะใจนี่ไป
เออ
เห็นแต่สนรีบๆพี่น้องเลย
งะปะงางปะงางไปขาสี่ปะงางปะงางไปไว้ต้มอึ่ง เพราะว่าอึ่งถึกต้ม
ปิ้นหน้ามาสักทีได้บ่ได้ปิ้นไปพูด
<laughs> อันที่เบรกยังไงล่ะมันเอาดากเบรกอะบ่ <laughs> ตกกิมปิมอยู่นะ
นางอันนี้ระวังลมอยู่คืนเด้อ
อ้าว <laughs> ฮอลล่าฮอลล่า
พอลล่า
ยังกะเงิน
ลมเป่าคืนไหน
เอาบลาอย่าว่าได้ข้างง่าไม่เลย
เอ้ยบ่ถึง
มันไปบ่ถึง
ไปบ่ถึงข้าง <laughs> ไป
ไปเลย
ถอยขึ้นมาจากเออถอยเกิน ต้องทาก็จะอันนี้
อามาลาข้างโอ้ยกลางอากาศเลย
เอามาลากข้าง
มันถอยขึ้นนะ
งั้นเหรอ
เพิ่นไปเบรกอยู่ว่างนั่นบ่จัก
ใส่เลย ข้างตึงยึงผู้เหลืองเอออยู่ เออได้ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ไรครับก็สิเป็นหยัง มันอยู่ในสลิงอยู่แล้ว
ไป
พอลากออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้ <laughs> เสียปิวเพิ่ม
โอ้ยเดี๋ยว
ไอ้สีทำใจได้หรือยัง เห็นแต่
ฮะ
เสือลิง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้อ้อยบ่ไปบ่ไป
เลย
บ่ไหวแล้ว ย่าน เขาว่าส่วนว่าไปแล้วก็ใจมัน
เหนื่อยเนาะ ไปพุ่นต้องไปพุ่นอีกเป็นยัง
ฮอดเรียบร้อยผู้ พอล่าแวมแวมอยู่
คือเพิ่นสิติดใจแล้วน่ะ
เหรอ
เพิ่นสิติดใจ
ไปฮอดพุ่นเพราะว่าหัวใจวายติบ่ไหว
เขียวก็ได้
คือมีคน
ไม่ใช่
เด้น่ะคนน่ะแวบๆอยู่อ้าวชงเนาะเออชงเลย
ชาตินั่นน่ะ ทุ่งไหนนั่นน่ะ
คือแนมเห็น
โอ้คนไปอาบน้ำในหันโย้ย
เฮาล่ะว่าคนแต่เฮิงแหละแวบๆแวบๆอยู่
มันแบบเนาะ
ทุ่งชาตินั่นน่ะทุ่งชาติลาว
ธงชาติ ไปโตนน้ำอยู่หั่นเนาะ
ไปฮอดหันน่ะอยู่ในต้นไม้นั่นน่ะบ่อนลับอยู่ในต้นไม้ก็มีแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้ว เออฮอดกันด้วยแล้ว โอเค
ก่อนเขาสิเฮ็ดเขาก็
วันนั้นสิไปเดินป่าต่อ
บ่ได้ เรียกสัญญาณกันแล้ว